สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อาพูดนะครับว่าตาไก่ของไม้แบดมินตันนะครับมีอายุการใช้งานประมาณเท่าไหร่นะครับพอดีนะครับมีคนที่นะครับเขาอยากสนใจจะมาตีแบดมินตันนะครับแล้วก็มาพูดกับพี่อั้นว่าพี่อั้นผมเคยตีแบดมินตันสมัยมหาลัยอ่ะแล้วผมก็เลิกตีไปแล้วสามปีอ่ะผมไม่อยากกลับมาตีอีกรอบต้องทำยังไงบ้างเหรอพี่อั้นถามว่าไม้แบดเก่ายังอยู่ไหมอ่ะยังอยู่นะครับดังนั้นอ่ะคุณไปเลยนะใช้ไม้แบดเก่าแหละเพียงแต่ว่าไปเปลี่ยนเอ็นเปลี่ยนตาไก่แล้วก็ไปเปลี่ยนกิ๊บมาอ่ะแล้วก็เล่นได้เลยนะครับโอเคเขาก็ไปเปลี่ยนมานะครับแล้วก็มาถามพี่อั้นว่าพี่อั้นตาไก่ที่ผมเพิ่งเปลี่ยนเนี่ยอายุการใช้งานมันอยู่ได้ประมาณเท่าไหร่เหรอโอเคครับดังนั้นเราจะมาคุยกันเรื่องนี้นะครับอายุการใช้งานของตาไก่ซึ่งนะครับอายุการใช้งานของตาไก่นะครับแปรผันนะครับอยู่กับสองประเภทหนึ่งนะครับความตึงเอ็นนะครับว่าคุณขึ้นตึงหรือเปล่ากับอย่างที่สองนะครับในเรื่องของคุณภาพตาไก่อ่ะเพียนให้ดูนะครับนี่จ้าของ สี่พัน นี่จ้าของเจ็ดร้อยนะครับตาไก่ของเจ็ดร้อยคุณคิดว่าตาไก่นะครับของ สี่พัน กับเจ็ดร้อย มันเท่ากันไหมไม่มีทางเท่ากันนะครับพลาสติกของเกรด สี่พัน มันก็จะดีกว่านะครับดังนั้นเนี่ยอายุการใช้งานนะครับของที่มันมีราคาแพงเนี่ยพลาสติกดีกว่ามันก็ย่อมที่จะให้นะครับ อายุการใช้งานที่มากกว่านะครับซึ่งนะครับประโยชน์ของตาไก่ก็คือนี่เปลี่ยนให้ดูนะครับยุคเก่าสมัยก่อนเมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีก่อนมันไม่มีนะครับตาไก่ เขาเพิ่งพัฒนานะครับมาประมาณสักสามสิบปีว่ามันต้องมีตาไก่นะครับสามสิบปีที่แล้วสาเหตุเพราะอะไรครับสาเหตุเพราะว่าถ้าเกิดมันไม่มีแบบนี้นะแบบยุคเก่าๆสี่สิบห้าสิบปีก่อนสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วเอ็นมันไปโดนกับเฟรมโดยตรงแล้วทำให้อายุการใช้งานของเอ็นเนี่ย เอ้ยของเฟรมนะครับไม้เนี่ยน้อยลงนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็จะพัฒนานะครับว่าเฮ้ยถ้างั้นเราพัฒนาตาไก่มาพอมีตาไก่ขึ้นมาปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นมาคือเฮ้ยอายุการใช้งานของเฟรมหน้าไม้มัน มากขึ้นแต่ถ้าเกิดคุณนะครับ ใช้โดยไม่มีการถนอมนะหรือว่าใช้โดยไม่ดูนะว่าถึงเวลาเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับมันก็ไม่ต่างจากไอ้ตัวนี้นะครับ ไม้รุ่นเก่าก็คือว่า คุณก็ไม่ได้ช่วยเฟรมเลยทำให้ เอ็นเนี่ยไปโดนกับเฟรมโดยตรงรับความตึงโดยตรงดังนั้นอายุการใช้งานของเฟรมของไม้ก็จะลดลงนะครับดังนั้นเนี่ยมันต้องเปลี่ยนเมื่อถึงเวลาอ่ะคราวนี้มันถึงเวลาเมื่อไหร่นะครับถ้าเกิดคุณนะครับเป็นสายโหดนักกีฬานะครับอ่ะขึ้นสามสิบ สามสิบสอง สามสิบห้าเงี้ยแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับความจริงเราไม่ต้องไปพูดถึงคนพวกนั้นก็ได้นะคนพวกนั้นอ่ะประมาณ สี่ห้า ครั้งเขาก็เปลี่ยนเลยครับคือว่าเกิดขึ้นเขาเปลี่ยนเอ็นครั้งที่สี่หรือครั้งที่ห้าเขาก็เปลี่ยนกันแล้วแหละเราเราไม่ต้องไปพูดถึงคนพวกนั้นหรอกเขาก็รู้กันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสำหรับคนธรรมดาทั่วไปอ่ะเออเออยังไงอ่ะถ้าเกิดคนธรรมดาทั่วไปนะครับพี่อันก็จะแนะนำนะครับถ้าเกิดคุณนะครับขึ้นเอ็นยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองประมาณเนี้ยเป็นมือใหม่อ่ะตียี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองประมาณเนี้ยสองปีควรจะเปลี่ยนครั้ง เพราะว่าคุณก็จะใช้เอ็นได้ประมาณนักสามสี่เดือนแล้วมั้งประมาณเนี้ยมันก็จะถึงกำหนดประมาณที่นะครับสองปีพอดีแต่ถ้าเกิดคุณนะครับ เป็นประเภทเปลี่ยนเอ็นบ่อยอย่างเช่นนะครับ เพื่อนเพื่อนบางคนมันตีโหดอะไรวะเปลี่ยนเอ็นทุกเดือนนะครับถ้าเกิดคุณเปลี่ยนเอ็นทุกเดือนเนี่ย ปีหนึ่ง นะครับเพราะว่าทุกครั้งที่เปลี่ยนมันจะมีแรงตึงเข้ามานะครับอันนี้ในกรณีที่คุณซื้อเกรดแบบ สี่พัน นะครับแบบเกรดดีๆแต่ในกรณีที่คุณซื้อเกรดถูกนะครับเกรดถูกก็นะครับลดลงไปครึ่งหนึ่งอะนะครับก็ เหลือประมาณปีหนึ่งหรือครึ่งปีนะครับก็ควรที่จะไม่เดี๋ยวก่อนถ้าเกิดคุณนะครับเปลี่ยน ทุกเดือนคุณก็ใช้ประมาณสักอะไรครึ่งปีเปลี่ยนครั้งนะครับแล้วก็นะครับควรเปลี่ยนปีละครั้งอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าอะไร มันตาไก่แบบถูกๆนะครับแล้วคุณก็ไปเปลี่ยนของดีมาเลยนะในกรณีเนี้ยอย่างของพี่อั้นเนี่ยพี่อั้นก็ว่าตัวเนี้ยเจ็ดร้อยเนี่ยพี่อั้นมึงซื้อมาอยากจะรู้ว่าของถูกเดี๋ยวนี้มันได้คุณภาพประมาณไหนนะครับพี่อั้นก็จะใช้ประมาณประมาณสักปีนึงครับแล้วพี่ก็จะเปลี่ยนเป็นคุณภาพแบบตาไก่แบบเกรดเกรดดีพวกเนี้ยแล้วก็พอคุณเปลี่ยนเป็นตาไก่แบบเกรดดีพวกนี้นะเออมันก็อายุการใช้งานของตาไก่มันก็จะเท่ากับของพวกนี้นะครับคุณก็สามารถนะครับเปลี่ยนในช่วงเวลาสองปีหรือว่าปีหนึ่งนะครับในกรณีที่คุณเปลี่ยนทุกเดือนเดือนละครั้งได้นะครับก็โอเคครับก็ประมาณนี้ครับกับอายุการใช้งานของตาไก่นะครับก็อย่าลืมนะครับว่าเฮ้ยมันสำคัญนะครับมันสำคัญนะครับตาไก่นะครับก็นะครับตีแบบคนทั่วไปไม่ได้คิดมากนะครับก็สองปีเปลี่ยนครั้งอ่ะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นสายโหดอ่ะที่มันอะไรต้องเปลี่ยนเอ็นทุกเดือนนะเปลี่ยนปีละครั้งโอเคครับจะจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดแชร์นะครับรวมถึงใครอยากสนับสนุนพี่นะครับก็จะมีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับหรือนะครับสามารถนะครับร่วมเป็นสมาชิกในช่องของพี่อันได้นะครับเพื่อเป็นการ support พี่อันแบบรายเดือนครับโอเคครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า